โอเคก็กลุ่มของพี่นี่เป็นกลุ่มแบบไหนครับ
ก็เป็นกลุ่มสไตล์แบบว่าฟรีแลนซ์ทั่วไปเลยครับผมไม่ขีดจำกัดซีซีแต่เป็นของ Honda ที่จะเป็น 650 ขึ้นไปครับ ก็เราจะจัดกิจกรรมในทุกๆ ปีครับก็จะเป็นสนามหรือว่าจะเป็นการออกทริปต่างจังหวัด เราก็จะมีกิจกรรมเล่นสนุกกันเพื่อพบปะพูดคุยกันครับผมเพื่อที่อะไรเพื่อเราจะได้มาเจอกัน แล้วก็ได้พบกับผู้คนใหม่ๆเพราะเราชอบการเดินทาง เราชอบเส้นทางที่เราไปด้วยกัน เราไม่จำกัดซีซีอยู่แล้วครับ แต่ จะไปต่างจังหวัดจริงๆ เราก็ขอเน้นย้ำในเรื่องของ 650 ขึ้นไปเรื่องนี้เพื่อว่าการขับขี่ที่ปลอดภัยครับ เราก็จะมีกฎของเราอยู่ จะไม่ยกล้อจะไม่ ขี่สวิสวาร์หรือว่าขี่อะไรที่มันปลอดภัยครับ ก็ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่ขับ CBR 1000หรือว่า 650 ขึ้นไปครับ เชิญมาร่วมกิจกรรมของกลุ่มเรานะครับ ได้ทุกเมื่อเลยครับ ก็จะมีทางกลุ่มเพจอยู่ ตอนนี้ก็จะเริ่มทำ YouTube แล้ว
อ่า
ครับผมแล้วก็จะเริ่มมีเพจขึ้นมามีบ้างประปราย ก็จะเริ่มทำขึ้นมาจริงจังบ้างแล้วครับ ก็ยังไงก็จะฝากทุกคนด้วยนะครับ ให้ติดตามแล้วก็มาร่วมทริปด้วยกัน สนุกด้วยกันครับผม ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ